ร้าน MeetingStore บริการรับเติม Robux โปรโมชั่นเปิดร้านครั้งแรก rate 5ไปเลย แบบ ID บวก pass และยังไม่ใช่แค่นั้น ทางร้านจะมีรับกดผลปีศาจใน map Blox Fruits แถมยังมีบริการรับกด game pass ใน map Blox Fruits และ King Legacy อีกด้วย บริการดีขนาดนี้ อย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับ ลิงก์ Discord และแฟนเพจอยู่ใต้คลิปเลย สวัสดีพวกทุกคน และขอกราบตีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม WLK ไว้ไรคุงอีกแล้วนะครับผม แล้ววันนี้เราก็จะมาสุ่มผลปีศาจ20 ผล ก็ตังกูมีแค่นี้ดูดิ แค่ 2 ล้านบาทเอง เวลก็ไม่ได้ฟาร์มต่อเลย อะไรกันวะเนี่ย ซึ่งในคลิปนี้ผมจะสุ่มด้วยรหัสเดียวก็คือรหัสกูนี่แหละ ก็จะใช้เวลาในการสุ่มประมาณ 40 ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็ก่อนไปดูคลิปนี้กัน ช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ไวไลคุงคนนี้ด้วยเลยนะครับ ถ้าเกิดพร้อมกันแล้วไปดูคลิปกันเถอะ ลองมาเริ่มจากผลแรกกันเลยดีกว่า เหมือนผมลืมบอกไปว่าผมอยากได้ผลอะไร คือผลที่ผมอยากได้นั่นก็คือผลโมจิ เพราะว่าในอัปเดตครั้งต่อไปเนี่ยมันจะทำการตื่นแล้วนั่นเอง เพราะว่า patch นี้มันกำลังนอนหลับอยู่อะกูเล่นมุกเหี้ยอะไรเนี่ย ช่างแม่งนะครับ ก็ผลที่ผมอยากได้มากที่สุดเลยก็คือผลโมจิ แล้วก็ผลมังกร ซึ่งตอนนี้ผมก็ใช้ผลมังกรอยู่ แต่อยากได้ผลมังกรมาเพราะว่าผมจะได้ซื้อโมจิถาวรแล้วก็เก็บผลมังกรไว้เล่นในอนาคตเฉยๆ ก็ต้องพูดพร่ำทำเพลงเราไปสุ่มกันเถอะ ฮ่าฮ่ากูมาถึงแล้ว มาสุ่มผลแรกกันเถอะว่าเราจะได้ผลอะไรป่ะอู้ผลฟีนิกซ์อะไรกันวะเนี่ย เปิดมาผลแรกก็ดวงดีสุดๆไปเลยนี่ว่า ผมนี่มันโคตรหล่อแท้เลย เอาผลไปเก็บกัน แล้วไปสุ่มผล2กันเถอะ หมายถึงรออีก2ชั่วโมงสุ่มผล2อะนะ แม่ผลแรกดีขนาดนั้น ผลที่2มันก็ต้องดีตามแล้วไหมล่ะ อย่างแรกเรามาทำสูตรกันหน่อยดีกว่า ในการเดินวนเดินวนทำไมก็ไม่รู้แต่กูจะเดินวน อย่างที่2เลยก็คือการกดไม่สุ่ม4ครั้ง มันจะเป็นการทำให้เราหลอกคนสุ่มนะครับผมว่าเราจะไม่สุ่ม แต่จริงๆแล้วเราสุ่ม ตามด้วย skill ผลปีศาจเพราะว่าเราอยากได้ผลดีนั่นเอง เอาล่ะ กดสุ่มกันดีกว่า ว้า เป็นอาหารปลาไปซะมึง ฮ่าฮ่ามาถึงผลที่3กันแล้ว ก่อนจะไปสุ่มกันขอเดินชม fan art หน่อยแล้วกันว่ามันสวยสดงดงามขนาดไหน ดูสิครับ พวกเขามีฝีมือในการวาดรูปที่สวยสดงดงามมากเลย โอ้ นี่สิ การชม fan art จะทำให้เราสุ่มผลได้ดีมากขึ้น เพราะงั้นแล้วเราไปสุ่มกันเถอะป่ะ3 2 1 โอ้ นี่มันขออนุโมทนาบุญให้กับทุกคนเลยนะครับ ผมได้ผลพระเจริญพรญาติโยม แหม เราได้ผลที่ฟาร์มโคตรดีมาเลยเนี่ยสงสัยต้องไปทำมันตื่นหน่อยละแต่ก่อนจะไปทำมันตื่นอ่ะกูฟาร์มเวลตัวเองก่อนดีไหมเนี่ยเราไปผลต่อไปกันเถอะนะครับไม่ต้องพูดมากมันเสียเวลาเราอยู่ในโปรแกรมตัดต่อเราตัดได้รวดเร็วอยู่แล้วผลที่4กันเถอะซึ่งผมขอบอกเลยว่าไอ้สูตรที่4เนี่ยมันเป็นสูตรที่โคตรโง่สุดๆเลยก็คือโดดไปมาและไปสุ่มคือตอนนั้นผมก็อยากรู้นะว่ากูทำอะไรลงไปวะเนี่ยมึงจะโดดไปมาทำเพื่อมึงไปสุ่มเลยก็ได้นะเอาจริงอ่ะแต่ช่างมันเถอะครับเราไปสุ่มกันเถอะรู้สึกว่ากูจะเสียเวลากับตัวเองมากเกินไปแล้วมาสุ่มกันดีกว่าโอ้ นับได้ว่าเป็นผลดีอยู่นะครับผลประตูใช้ในการเดินทางได้ดีสุดๆไปเลยแหละเอาว่าไปเก็บแล้วก็ไปผลที่5กันเถอะถ้าสูตรที่แล้วมันโง่สุดๆงั้นผมขอแนะนำสูตรนี้เลยเป็นสูตรที่ใช้เวลานานที่สุดเลยก็คือเดินโง่ๆไปส่งนั่นแหละและเรามาดูกันว่าเราจะได้ผลอะไรโอ้นี่มันผลคืนชีพนี่หว่าของบุ๊กแต่เราจะไปทำอะไรนะอ๋อรู้หน้าที่มาแล้วเก็บเข้ากล่องยังไงล่ะขอไปแบบรวดเร็วเลยแล้วกันเรามาผลที่6กันต่อเลยดีกว่าซึ่งผลที่6นี้นะผมจะใช้สูตรในการเดินวนคาเฟ่2รอบและมาดูกันว่าเราจะได้ผลอะไร เฮ้ยรู้สึกว่าไขมันลดไป20แคลอรี่เลยนะเนี่ยสุ่มกันเถอะรู้สึกว่าเราจะได้ผลแสงนะครับเป็นผลที่ดีมากเลยนะครับในการเดินทางและก็ฟาร์มเลยและยิ่งเป็นสายโลเกียอีกโคตร cool สุดๆไปเลยว้าวก็แบบไปแบบรวดเร็วเลยแล้วกันให้เขารู้ว่าคลิปนี้นะมันทำแค่แป๊บเดียวไม่ใช้เวลาถึง40ชั่วโมงหรอกซึ่งในผลที่7นี้นะผมได้กลับไปใช้เหมือนสูตรที่4เลยก็คือโดดไปมาและไปสุ่มและคุณคิดว่ามันจะได้ผลอะไรครับแม่งจังหวะโคตรซิทคอมเลยอ่ะได้ผลเดิมชิบหายผลประตูเอาเป็นว่า ประตูถือว่าใช้ได้มากเลยนะครับมาต่อที่ผลที่8กันเลยเถอะผลที่8ก็ไม่มีอะไรมากเลยครับกดสุ่มแม่งไปเลยแล้วกัน รู้สึกว่าเราจะได้ผลซ้ำนะเป็นผลพาอีกแล้วอ่ะขออนุโมทนาบุญให้ทุกคนเลยนะครับแต่ก่อนเราจะไปผลที่9กันเพื่อความไม่เสียเวลาในการรอผลผมก็เลยได้ใช้เวลาในการรอผลนั้นไปทำเป็นโลก3ซึ่งคิดว่ามันจะใช้เวลานานอ้าวไอชิบหายกูไปโลก3แล้วนี่ว่าไรวะ คือผมขอพูดตรงนี้เลยนะครับไอ้ผลที่9ถึงผลที่11เนี่ยกูใช้สูตรเดียวกันคือสูตรนั้นก็คือบินไปสุ่มที่คาเฟ่ซึ่งตอนนั้นน่ะผมกลับมาจากโลก3พอดีแล้วก็ไปสุ่มนั่นแหละการสุ่มครั้งที่9นะครับได้ผลน้ำแข็งเป็นผลใหม่ด้วยถือว่าเป็นผลที่ดีมากเลยนะครับผลน้ำแข็งก็เก็บเข้ากล่องไปส่วนการสุ่มครั้งที่10ก็ได้ผลพาอีกแล้วนี่กูจะได้พาบ่อยเกินไปแล้วนะเนี่ยช่างแม่งนะครับและการสุ่มครั้งที่11นะครับผมก็ได้เป็นผลน้ำแข็งอ้าวผลซ้ำนี่ว่าอะไรกันวันนี้แต่ช่างมันนะครับเราไปผลต่อไปกันเถอะผลที่2ตอนแรกก็จะไม่ทำสูตรอะไรนะครับแต่อยู่ดีพอผมกำลังจะไปสุ่มนั้นอยู่ดีตัวผมมันก็หมุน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 ตัวละครกูมันเป็นห่าอะไรวะเนี่ยแต่ก็ช่างแม่งนะครับรู้สึกว่าผมนี่ยังไม่ move on จากการบินนะผมก็เลยบินไปสุ่มแล้วก็ใช้ skill ดาบหลังจากที่สุ่มได้มาแม่งเอ้ยผลแยกส่วนมากกี้ชลักได้เหมือนกันนะเนี่ยรู้สึกว่าผลที่13นี้กูว่าน่าจะยังไม่ move on กับการบินแต่ครั้งนี้กูก็บินไปเหมือนเดิมแหละบินโง่ๆไปสุ่มเลยบินถึงปุ๊บกูสุ่มปั๊บเลยและผลที่ได้มาเลยก็คือแม่งโคตรหนักเลยครับกิโลกิโล ผลน้ำหนักนั่นเองถามหน่อยว่ากูจะไปกินทำไม เก็บเข้ากระเป๋าแล้วกันนะครับส่วนผลที่14คือก็อย่างที่พูดไปนะว่ายังไม่มูออกจากการบินครั้งนี้ผมไม่ได้บินไปสุ่มครับผมบินขึ้นไปบนฟ้าให้สูงที่สุดแล้วก็โดดลงมาสุ่มซึ่งผลที่ได้เลยก็คือผลน้ำแข็งผลซ้ำนี่หว่า ดูเหมือนว่าจะเหลือ5ผลสุดท้ายแล้วนะถ้าเกิดไม่นับผลนี้นะซึ่งผลที่15นี้น่ะใช้สูตรง่ายๆเลยเดินโง่ๆไปสุ่มและใช่ครับอะไรที่มันโง่ๆมันก็จะได้อะไรโง่ๆกลับมาผลแยกส่วนอีกแล้วเหรอวะ ครั้งนี้5ผลสุดท้ายจริงๆและผมก็เลยทำการเดินหมุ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 นแล้วก็สุ่มซึ่งผลที่ได้นั่นก็คือผลคืนชีพอย่างน้อยมันก็ไม่หนักเท่าพ้าและผลน้ำแข็งแล้วว่าที่มันมารัวคิดในแง่ดีไว้อันนี้มันเป็นผลคืนชีพอันที่2ในทั้งหมดที่เราสุ่มมาก็ถือว่าดีแล้วกันนะครับผลที่17ครั้งนี้พิเศษหน่อยพอดีผมไปสุ่มเซิร์ฟปกติตามความจริงแล้วก็เข้าผิดเซิร์ฟนั่นแหละก็ไม่มีอะไรมากครับเข้าเซิร์ฟปกติไปแล้วก็ไปสุ่มเลยแล้วกันดูสิครับผลที่ได้มันม่วงขนาดนี้คงไม่ใช่มะม่วงหรอกครับแต่ถ้าเกิดไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้นะครับมันคือผลแรงโน้มถ่วงยังไงล่ะ ผลใหม่มาแล้วถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับเอาไปเก็บแล้วก็เป็นผลที่18กันดีกว่ามาใกล้จะถึงผล20แล้วผลที่18ก็ไม่มีอะไรมากครับใช้ skill แล้วก็กดสุ่มแล้วพอกูทำอย่างนี้ไม่ชอบได้อะไรซ้ำๆมาใช่ครับกูได้ผลพระมันซ้ำอีกแล้วอะอะไรกันวะแต่ช่างมันเถอะอย่างน้อยก็เป็นผลพระทิ้งไว้ที่คาเฟ่เดี๋ยวมีคนมาเก็บแต่มันเซิร์ฟ VIP กูนี่หว่าผลที่19เอาแบบโง่ๆเลยนะครับเดินไปสุ่มแม่งเลยกูรู้สึกขี้เกียจใช้สูตรอะไรแล้วใช้สูตรไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรกดสุ่มแม่งไปเลยละกันและนั่นแหละครับได้ผลทรายอย่างน้อยก็เป็นผลใหม่เนาะผลที่20แล้วท่านผู้ชมมาผลสุดท้ายเราจะได้เป็นผลอะไรกันนะมากดสุ่มกันเลยดีกว่าอ้าวตังค์ไม่พอขออนุญาตไปฟังก่อนนะครับ โอเคครั้งนี้ตังค์กูพอแล้วมากูมาสุ่มเลยดีกว่าโอ้ ผลสั่นสะเทือนครับถือว่าปิดท้ายผลที่ดีมากเลยนะครับแต่ว่ากูไม่ได้โมจิเลยนี่หว่าอ้าวเฮ้ยเป็นไงกันบ้างครับสำหรับการสุ่มผลปีศาจ20 ผลโดยใช้แค่รหัสเดียวชอบกันหรือเปล่าใครที่ชอบกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ไวไลท์คุงคนนี้ด้วยเลยนะครับคลิปหน้าจะเป็นไรฝากติดตามชมกันด้วยเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับกราบตีนทุกคนครับผม